การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเพื่อวางคนไปสู่ตำแหน่งและแนวนโยบายว่ายากแล้วครับ ยังไม่ยากเทียบเท่ากันกับการจัดวางตัวเต็งผู้สมัครสสในแต่ละพรรค ตอนนี้ความสับสนอลหม่านว่าด้วยเรื่องของผู้สมัครสสและคนที่อยากเป็นสสระหว่างพรรคเดิมกับคนใหม่สับสนอลหม่านอยู่ที่พรรคเพื่อไทยครับ
แน่นอนครับผู้กองธรรมนัสถือว่าเป็นหนึ่งใน6จิ๊กซอว์สำคัญที่จะเป็นหมากเกมซ่อนเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปสู่ทิศทางที่เรียกว่าแลนสไลด์แต่อีกด้านหนึ่งการเข้ามาของทีมผู้กองธรรมนัสในเพื่อไทยนั้นจะเกิดคำถามพื้นที่ทับซ้อนระหว่างสสเพื่อไทยเดิมที่วางไว้บ้างแล้วกับสสว่าที่ผู้สมัครของเศรษฐกิจไทย ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้บริหารว่าจัดสรรสมดุลของอำนาจหลังจากนี้เป็นยังไงแต่ที่แน่นอนก็คือว่าผู้กองธรรมนัสเข้าเพื่อไทยแน่นอนไม่ว่าจะเกิดแรงต้านแค่ไหนอยู่ที่ว่าตอนนี้จัดสรรให้ลงตัวผลกระทบกระเพื่อมในพรรคน้อยที่สุดเท่านั้นเองครับ
ค่าของคนอันอาจจะอยู่ที่ผลของใคร แต่การใช้คนเพื่อการศึกในการทำสงครามต้องใช้คนให้เหมาะกับแต่ละสมรภูมิครับ นี่จึงเป็นสมการเป็นยุทธศาสตร์ที่คุณทักษิณ ชินวัตรและคนที่อยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทยกำหนดเกมกติกาและสร้างสมการในสิ่งที่คนที่มีอยู่ในปัจจุบันทำงานนั้นไม่บรรลุเป้า
แน่นอนครับคุณทักษิณเนี่ยมั่นใจและเชื่อใจผู้กองว่าสามารถที่จะปฏิบัติการบางส่วนที่คนเพื่อไทยเดิมเนี่ยปฏิบัติการไม่ได้หรือว่าไม่เหมาะที่จะปฏิบัติการ
ครับ
ก็จำเป็นต้องใช้ผู้กองอันนี้เชื่อใจมั่นใจ
เชื่อใจมั่นใจ
แน่นอนครับเป้าหมายสำคัญคือสสเขตสสเขตอาจจะแบ่งโซนแบ่งภาคว่าผู้กองไปดูตรงไหนยังไงเป้าหมายสสเขตของเพื่อไทยบรรลุเป้าหมายอีกด้านหนึ่งอาจจะไปไม่เกี่ยวเพื่อไทยแต่ไปตัดขาตัดแข้งของคู่ต่อสู้
ถูกต้องครับ
ในพื้นที่เช่นพื้นที่ในภาคใต้ในอีสานเนี่ยทำยังไงให้สสเขตของเพื่อไทยเข้าเป้าเข้าที่หมายไปดูที่ใต้ตัดขาคู่แข่งเพื่อลดจำนวนสสลง
ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้คือเป้าหมายสมการเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ยมีสายผู้กองมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับบิ๊กป้อม
ต้องยอมรับนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเดิมทีคือขุนพลของไทยรักไทยและแนบแน่นอยู่กับจะอี้จะใดกับใครบางคนในสายตระกูลชินวัตรและถึงตอนนี้ผู้กองไปแนบแน่นกับนายครับ
ครับ
และเป็นนายที่ต้องบอกว่ามีความ พลังอะไรบางอย่างในเรื่องของพรรคการเมืองในสายอนุรักษ์นิยม
ต้องเรียกว่าผู้กองเนี่ยมีนายอยู่สองคนแต่จะเป็นนายคนไหนที่นายแล้วแต่เนี่ยนายบิ๊กป้อมหรือว่านายป.4แล้วแต่ถือว่านาย
ครับ
แต่ว่าการได้บิ๊กป้อมหรือว่าป.4เข้ามาไม่ใช่ได้สายสัมพันธ์อย่างเดียวนะได้เสียงสวมาด้วย
ถูกต้องครับ
ถึงวันหนึ่งแน่นอนครับการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยสวยังมีสิทธิ์ในการโหวตอยู่เป็นปีสุดท้ายปีที่5เพราะฉะนั้นเสียงสว100เสียง150เสียงของ
โอ้
ลุงป้อมเนี่ย สำคัญถึงแม้จะแลนสไลด์ยังไงก็แล้วแต่
เขาเรียกวิธีคิดมันซับมันซ้อนมันมองไปทะลุข้างหน้าครับ
ครับ
ได้มาซึ่งร้อยเอกธรรมนัสได้มาซึ่งนายพลและไม่ได้นายพลคนเดียว
ครับ
มันมีทั้งนายพลป.1 และนายพลป.4 ด้วย
นายพลป.4 เสร็จแล้วนะครับต้องยอมรับว่าป.4 มีความสนิทกับบ้านจันทร์ส่องหล้า
ถูก
เห็นยังมันจะเหมือนแบบวัฏจักรวงกลมวนเข้ามาในจุดจุดเดียวกันสายสัมพันธ์ดูจากสมการนี้แล้วเนี่ยแนบแน่นมากไม่มีอย่างอื่น
มัน บอกว่า put the right man to the right job เกมว่าด้วยเรื่องของการยกทัพของ บรรดาสสเศรษฐกิจไทยในกลุ่มก้อนของร้อยเอกธรรมนัส ที่ยาตราทัพก็ไปสู่เพื่อไทยมันจึงปฏิบัติการซ่อนกลซ่อนเกมและมีว่าด้วยเรื่องของภารกิจลับครับ
เอาแน่นอนครับ ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปตอนนี้เปิดหน้ากันแล้วเปิดหน้าท้าชกกันแล้วสองขั้วสองกลุ่มในการที่จะสู่สนามเลือกตั้งและแข่งกันใครชนะก็จะตั้งรัฐบาล ฝั่งของเพื่อไทยเป็นแกนประกาศชัดเจน
ครับ
ฝั่งอนุขั้วอนุรักษ์เดิมพลังประชารัฐเนี่ยอ่อนด้อย แบบอ่อนขาอ่อนแรงลงไปแล้วประชาธิปัตย์ก็พักอยู่ประมาณ
ครับ
60-70 ภูมิใจไทย ประกาศเป็นตัวเลือก แกนนำของอีกฝั่งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญภารกิจซ่อนเกมของผู้กองคือไล่สอยภูมิใจไทยครับ
สอยทำให้ตัวเลือกสสหรือจำนวนสสของภูมิใจไทยลดลงเท่ากับเป็นเพิ่มศักยภาพให้กับเพื่อไทยครับ
ครับ
และปฏิบัติการนี้ต้องยอมรับอยู่เรื่องหนึ่ง เพื่อไทยมีความเข้มแข็งอยู่เรื่องหนึ่งคือกระแสและวิธีคิดรวมถึงความนิยมในส่วนตัวของคุณทักษิณแต่มือปฏิบัติการใต้ดิน ถามหากันให้ควัก
มัน
ตกลงมีใคร
<laughs> ต้องมีใช่ไหม
เพราะฉะนั้นของมันต้องมีจึงเกิดปรากฏการณ์ธรรมนัสและตอนนี้
ของ แ
เสียงต้านพรึบเลยในพรรคเพื่อไทย
ต่ไม่ได้ง่ายนะครับไม่ได้ง่ายแม้จะเสียงแว่วมาจากแดนไกลว่าต้องการจิ๊กซอว์สำคัญนี่แหละผู้กองเนี่ยมาจัดการภารกิจให้ครบเป้าหมายสู่แลนด์สไลด์แต่พรรคเพื่อไทยอีกกลุ่มใหญ่ก็ไม่เห็นด้วย คือไม่มีผู้กองยังไงก็แลนด์สไลด์ชอบถามไปเนี่ยซอสนี่เนี่ยมันมีลาย
บาง
ในไลน์กลุ่มของพรรคสสกทมรายหนึ่งส่งลิงก์ข่าวคือลิงก์ข่าวที่แบบ
ลิงก์ข่าวที่บอกว่า
ผู้กองจะกลับพรรคเพื่อไทย ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ของพรรคเพื่อไทย แล้วก็พอส่งลิงก์ข่าวปั๊บเขียนสั้นๆสสกทมท่านเนี่ย จะรับคนแบบนี้กลับจริงหรือ
ผลปรากฏ
แต่ในกลุ่มไลน์นั้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคบิ๊กเนมอยู่กันเต็มไม่มีใครตอบเงียบ
ไม่มี เสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ซึ่งถ้าระดับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารของพรรคไม่ตอบเนี่ยก็คือการยอมรับไกลๆว่าคำถามนั้นคือถูกต้องจะเข้าเพื่อไทย
นี่ ถึงตอนนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ผู้กอง
ครับ
และทีมสสกำลังเผชิญคือกลุ่มต้านร้อยเอกธรรมนัสถึงขนาดมีผู้ใหญ่ในพรรคหลายๆคนพูดบอกว่าถึงไม่มีธรรมนัสก็แลนสไลด์ครับ
ตอนนี้ถ้าแยกตามกลุ่มที่หลักจะเห็นนะครับคือว่ากลุ่มของอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นสายคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ อันนี้ชัดเจนที่สุด
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
มีคำถามดังๆออกไปว่าตกลงเอาอย่างนี้กันใช่ไหม ต่อมา
คุณ
กลุ่มนี้กลุ่มแคร์กลุ่มมันสมอง
ภูมิธรรม
พี่อ้วน
อ้วนหมอเลียบ
ภูมิธรรมเวชยชัยหมอเลียบหมอมิ้ง
หมอมิ้ง
และเครือข่ายของ กลุ่มของคนรุ่นใหม่ มีอีกกลุ่มหนึ่งนั่นคือกลุ่มคนใกล้ชิดของอุ๊งอิ๊งคณาพจน์ ที่เป็นคนวางยุทธศาสตร์อยู่ร่วมกับกลุ่มแคร์นี่แหละ
คณาพจน์เพื่อนสนิทของสามีอุ๊งอิ๊งใช่ไหม
และ ใช่เพื่อนสนิทแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องของปีดก
ลูกพี่ลูกน้องครับ
ของปีดกเขามาทำยุทธศาสตร์อยู่มีเสียงคาใจกับใครบางคนในตระกูลพงพาณิชย์
<laughs>
ซึ่งเป็นมือปฏิบัติการเบอร์ 6นักรบที่เข้าไปจัดการ
ปรีชาพล
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารู้เรื่องนี้ครับไม่ใช่ไม่รู้
โอ้รู้สิครับ
รู้เพราะอะไร
รู้แต่
เพราะในพรรคเองก็ทับซ้อนเหลือหลายพี่วี
<laughs>
ทับซ้อนกับเขต
คือคนอย่างผู้กองรู้ตั้งแต่วันคิดจะเข้ามาตรงนี้แล้วแหละว่ามันจะเจอแรงอะไรบ้างแต่เมื่อระดับแบบไอ้คนระดับแบบเจ้าของพรรคตัวจริงเขาคุยกันเขาหารือกันเนี่ยมันมีมากกว่านั้นแรงต้านต้องมีเพราะทำยังไงให้
ครับ
smooth ที่สุด
ตอนนี้มีคนเข้าไปจัดการอยู่เรื่องหนึ่งคือเอาคนในกลุ่มก๊วนของเศรษฐกิจไทยสายผู้กองเข้าไปวางในพื้นที่และดำเนินการบางอย่างในคนพื้นที่เดิมจำเป็นต้องถอยร่น พิจิตรลำปางกำแพงเพชรนี่ทับซ้อนหมดนะ ตาก
คือคนเหล่านี้เข้าไปก่อนในเพื่อไทยเข้าไปก่อนส่วนผู้กองจะเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นเชิงแต่ว่าปฏิบัติการนี้ปฏิบัติการแน่นอนแต่ส่วนจะเข้าในนามแบบสมัครเดี๋ยวอีก
ครับ
step หนึ่ง
เขาบอกว่าคนที่ดำเนินการเรื่องนี้คือเจดอครับ เป็นคนประสานจัดการเรื่องนี้ให้บรรลุผลและตอนนี้ข้อดีของเศรษฐกิจไทยคือที่เข้าไปมีโอกาสเป็นสสแน่นอนประมาณ 8-10 คน
โอ้ตอนนี้ที่เห็นชัดเจนแล้วเนี่ยว่า7ลายที่แบบตัวระดับแบบ
คนเหล่านี้มีโอกาส
Triple A เลยนะ Triple A แบบระดับ A เลยเนี่ย
ครับ
กำแพงเพชรไผ่ลิกนี่โอกาสสูง
โอกาสสูงแม่ฮ่องสอน
ปัญญาจีนาคำแม่ฮ่องสอนเป็นไง
มีโอกาสสูง
สมศักดิ์คุณเงิน
ทั้งคุณสมศักดิ์ทั้งคุณเงินมีโอกาสสูง
ไม่คนเดียวนามสกุลนะคุณสมศักดิ์คุณเงินเนี่ยสสขอนแก่น พิจิตรเป็นไง
โอ้อาจารย์พรชัยอินสุขมีโอกาสตอนนี้เจ๊สุนีกำลังดิ้นพลาดพลาดพลาดอยู่
โอ้โห เดี๋ยวค่อยว่ากันทัศนาพร
อันนี้โคราช
โอ้เกษมโคราช
นะ เกษมโคราช
ภาคภูมิตาก
ตาก
อันนี้คือ7ลายที่คิดว่าเป็นตัวเต็งถ้าย้ายไปเนี่ยเพิ่มสสให้กับเพื่อไทยแน่นอนแต่
แต่มันไม่ง่ายเช่นนั้นเพราะพื้นที่ทับซ้อนระหว่างร้อยเอกธรรมนัสในทีมกับเพื่อไทยผับกันอยู่เอาที่พะเยาก่อน
ครับ
พะเยาเขาบอกสับหลีกกันแล้วนะ ยังมีอีกที่ทับซ้อนกันอยู่ เขตหนึ่งนี่เขตหนึ่ง
เพื่อไทยยังไม่ประกาศ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เพื่อไทย
ไม่
ว่ากันว่าไม่มีแล้ว
ไอ้นี่โอเคเขตหนึ่งคือตัว
เขต3จิรเดชศรีวิราชไอ้นี่แน่นอนครับ อำนาจศรีวิชัยอำนาจวิชัยนี่น่าจะ เป็นหนึ่งในกลุ่มกวนที่จะสมัครไอ้นี่ เฉพาะมาดูกำแพงเพชร
กำแพงเพชรเนี่ยเขตหนึ่งเนี่ย เพื่อไทยคงไม่หาคู่แข่งกับไผ่ลิกตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาปล่อยให้ไผ่ลิกไป
ปล่อยไผ่ลิกต่อมาพิจิตรโอ้โหตอนนี้พิจิตรเดิมทีพงศักดิ์ลักตพงษ์ไพศาลส่งมือขวาเจสุนีเหลืองวิจิตรคุม control พื้นที่แต่ถึงตอนนี้ถ้าฝังพรชัยอินสุขเข้าไป
ครับ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเฮียเพ้งเกิดความไม่พอใจเพราะมันทับซ้อนกันระหว่างเจไอทีมของเจสุนี
จะทำยังไงล่ะ ครับ
กับคุณพรใจซึ่งเป็นสสเดิมของพิจิตรจะเอาอย่างไร
นี่
เมื่อเจสุนีส่งน้องเข้าประกวดแล้วก็สายตรงเฮียเพ้งเอ้าตรงนี้แหละครับทับซ้อนตรงนี้ต้องคิด
ถูก ถ้าคิดจะตีภูมิใจไทย ในส่วนของพิจิตรจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้สุนีเหลืองวิจิตรครับ
เอาเลยเอา
เพราะมีความเข้มแข็งในมวลชนแม่บ้านและคนในเมืองชาละวันครับมาดูพื้นที่ทับซ้อนที่อื่นอีกนี่ที่แม่ฮ่องสอน ปังปัญญาไปแซงกันกับ
ไอ้นี้ รู้สึกใจเพื่อไทยจะหมอบ
เห็นไหม
ถ้าเขตนี้เพื่อนี้
เพื่อไทยหมอบ
หมอบตากเขต3นี่สิครับ
นี่
ตรงนี้แหละครับจะเป็นปัญหาอีกจุดหนึ่งครับเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วครับ
เดิมที่ชัยนรงค์มะเดชะนายกเทศมนตรีแม่ระมาดครับ
ตัวเต็ง
สมัครในนามพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นยังไง
จะลงเขต3แต่ว่าเขต3เนี่ยเมื่อเศรษฐกิจมาเนี่ย ต้องส่งคนเดิมของพรรคเศรษฐกิจไทยเลยครับภาคภูมิ
พี่บูลประมุข โอ้ ชัยนรงค์เลยตัดสินใจนี่ยื่นใบลาออกเลยครับชัยนรงค์เขามีเขตแม่ละมาดกับทุ่งสองยาง
คือผู้ใหญ่ของเพื่อไทยพอรู้ว่าเศรษฐกิจไทยมาเนี่ยต้องส่งภาคภูมิเนี่ยเขาบอกว่าย้ายไปอยู่เขตอื่นได้ไหม ย้ายอยู่เขตอื่นได้ไหม
แล้วชัยนรงค์บอกว่าผมย้ายไม่ได้ผมจะย้ายยังไงผมเขตแม่ละมาดกับ
ผมย้ายไม่ได้
ท่าสองยาง
เลยตัดสินใจลาออก
ลาออก
เห็นไหมฮะความทับซ้อนของเกมต่างๆนี่มันเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะในที่ตากเห็นชัดเจนแล้วก็อีกหลายพื้นที่ซึ่งกรรมการผู้บริหารพรรคต้องตัดสินใจเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนระหว่างเศรษฐกิจไทยกับพรรคเพื่อไทยครับ